อันนี้ อันนี้
อันนี้ต้นละ 200
พามาชมการเพาะ ตาลโตนด
นะ
อันนี้ก็อายุประมาณ2 ปี
2 ปีฮะ
2 ปีก็ต้นละ200โอเค อันนี้ก็ติดแน่นอนเนาะ
ครับ
ส่วนอันนั้นก็ปีกว่าๆ
ประมาณ
ส่วนอันนี้
อันนี้จะประมาณ3 ปี
อันนี้3 ปี3 ปี วัชพืชก็ไม่มีผลอะไร
ไม่มีผลครับ
ให้เขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้เนาะ
เนี่ย3-4 ปีแล้วมันก็จะเป็นพัดแล้วฮะ
เออ โอเคอันนี้น่ารักมากไอ้ที่ไปปลูกที่สวนพระเทพขนาดนี้ป่ะ
ที่ไปสู่ ขนาด2 ใบ
เฮ้ยทำไมสวยจังเลยปลูกปีไหน
ปลูกปี58
58ตอนนี้อวบสวยมาก
ใช่กำลังสวย
สวยมากนะสวยมากสวยมาก สวยมากครับโอ้ใช้ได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 ้ ถ้าแช่ตรงนี้ก็แช่ได้เนาะ
ใช่
แต่มันน้ำมันก็จะเน่าอ่ะ
อ๋อจะทำให้น้ำเสียต้องเป็นรองพี่
เออ
ซื้อรองแบบเนี้ยใบละ100แบบ
เออ ผมมีถัง200 ลิตรได้ไหมอ่ะ
ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณของเมล็ด
เออ
ว่า ของพี่กี่เมล็ด
สวยมากสวยมากนะ